ไปเบิ่งความเดือดร้อนนะครับของพี่น้องที่เจอกับน้ำกันจักหน่อยลำน้ำแม่แจ่มทะลักเร่งอพยพคนต่อเนื่องครับน้ำทะลักแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ตีสี่ผู้ว่าเชียงใหม่ครับสั่งเจ้าหน้าที่เข้าซอยเหลืออพยพประชาชนเต็มกำลังเลยอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะฮะหลังน้ำทะลักเข้าตีสี่เจ้าหน้าที่เข้าซอยเหลือชาวบ้านทันทีณบัดนาวผู้ว่าเชียงใหม่กำชับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเช้ามื้อนี้ครับยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกแปดเวลา เจ็ดนาฬิกานายทศพล เพื่อนอุดมนะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่รายงานความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่สามสิบนาทีที่ผ่านมานายเกรียงศักดิ์บุญตาปวนนะนายอำเภอแม่แจ่มแจ้งว่าเกิดเหตุน้ำจากลำน้ำแม่แจ่มเอ่อล้นท่วมพื้นที่ตำบลช่างเคิ่งซึ่งก็เป็นเขตชุมชนหนาแน่นมีสถานที่ราชการสถานศึกษาและก็ย่านเศรษฐกิจของอำเภอจึงส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนจำนวนหลายนอกจากนี้ครับน้ำก็ยังได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรในตำบลท่าผาและก็บางส่วนของตำบลช่างเคิ่งซึ่งก็ สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในเบื้องต้นครับนายอำเภอแม่แจ่มได้สั่งการให้ปลัดอำเภอและก็สมาชิกกองร้อยอาสาแม่แจ่มที่เจ็ดนะดำเนินการซอยเหลือประชาชนในพื้นที่ทั้งในส่วนของการยกของขึ้นที่สูงการอพยพกลุ่มเปราะบางไปยังจุดปลอดภัยแล้วพร้อมทั้งได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.ในพื้นที่ให้เร่งเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนทั้งนี้ครับจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและพร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานในพื้นที่อย่างเต็มที่และขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังและติดตามประกาศทางราชการอย่างต่อเนื่องหากพบเหตุฉุกเฉินสามารถแจ้งได้ที่อำเภอแม่แจ่มหรือว่าสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาจังใดส่งกำลังแรงใจให้เจ้าหน้าที่ให้กับคนอยู่ในพื้นที่น้ำนะครับให้ปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้องครับน้ำแกงมาเดี๋ยวมันก็ไปนะมันบ่ได้อยู่โดนมันบ่ได้อยู่แซ่นะฮะจังใดก็ซอยกันเบิ่งนะผ่านวิกฤตไปให้ได้ว่าสันต่อไปใสๆก็ใสๆแล้วนะ <laughs> เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมบัดนี้ไปเกี่ยวกับไพ่นะครับคนข้างบ้านหรือว่าไพ่ประเทศเพื่อนบ้านกันจักหน่อยครับพี่น้องครับติดตามอัปเดตข่าวสารความเข้มบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วครับหลังมีรายงานกำนันลี่อาจจะเกณฑ์ชาวบ้านมาป่วนอีกอ้าวมาบอกเป็นตาดีดหูเถอะอีพอข่อย เออเฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นบ่เงินหลายปานนั้นบ่จ้างคนมาประท้วงนี่ <laughs> สาแก้วบ้านหนองจานนะครับหนองหญ้าแก้วเพิ่นว่ายังสงบต่อเนื่องอยู่เจ้าหน้าที่ก็ใช้โดรนตรวจสอบเข้มวันบ่ายนี่มีกลุ่มชาวบ้านถือเกณฑ์เข้ามาป่วนนะครับนะความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ววันที่ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกแปดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วว่าเช้านี้บรรยากาศโดยรวมแล้วยังอยู่สงบอยู่แต่ว่าสงบแบบแปลกๆเนี่ยบ่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันชายแดนฝั่งไทยครับได้ส่งโดรนนะครับบินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อประเมินสถานการณ์ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนพบว่าในฝั่งกัมพูชาครับเพียงมีเพียงทหารและก็ชาวบ้านประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนปักหลักพักค้างอยู่ตามเพิงพักใกล้แนวเขตชายแดนครับแต่ก็ยังบ่พอการเสริมกำลังหรือว่าการเคลื่อนย้ายมวลชนนะครับเพิ่มเติมเข้ามาแต่อย่างใดแต่ก็ไว้วางใจบ่ได้พี่น้องครับนะฮะอย่างใดก็ตามฝ่ายความมั่นคงก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีที่ผ่านมาเคยมีความพยายามจากฝั่งกัมพูชาในการนำชาวบ้านนะนำพระปลอมมาเคลื่อนไหวเพราะเป็นอย่างต้องเอิ้นพระปลอมเพราะว่าเข้าพรรษาพระเพิ่นจำวัดเด้นะครับช่วงเข้าพรรษาพระบ่มีระเบียบวินัยแม่นพระอีหลีบ่บ่บ่มีมีแต่คนสงสัยนะครับกดดันยั่วยุเจ้าหน้าที่ไทยโดยเฉพาะบทบาทของกำนันลี่ผู้นำท้องถิ่นกัมพูชาที่มีรายงานว่าอาจจะมีการจัดการว่าจ้างคำเงินหลายหรือว่าเกณฑ์ประชาชนเข้ามาในพื้นที่อีกเทื่อนึงซึ่งก็คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสายๆหรือว่าบ่ายๆของมื้อนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงวางกำลังรักษาป้องกันตามแนวชายแดนนะครับพร้อมทั้งเตรียมมาตรการป้องกันหากเกิดความพยายามก่อความบ่สงบหรือว่ายั่วยุเพื่อให้กระทบต่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ไทยโดยยืนยันจะดำเนินการตามหลักสากลและก็บ่ให้เกิดความเสียเปรียบในเชิงยุทธวิธีเพิ่นว่าจังสั้นนะครับเพราะว่าเขาเจ้านี่สนุกทายคอนเทนต์เนี่ย <laughs> สนุกทายคอนเทนต์สร้างเรื่องปลอมนะฟ้องชาวโลกชาวโลกก็สิพากันอยู่เมืองศรีวิไลปานนั้นก็สิพากัน <laughs> เออบ่ได้กินปลาบ่นะเสือเอาคุณแนวโลดข่าวเท็จแม่นบ่นะฮะเบิ่งดีๆเนี่ยเด้อบ่ซั่นนะฮะกินอาหารกระป๋องเนี่ยหมู่เจ้านะครับเสือกัมพูชากินอาหารกระป๋องเอออ่ะไปที่ข่าวนี้ครับพี่น้องครับน่าสนใจทัวร์ลงจนต้องจัดนะครับบ้านหนองจานเวอร์ชันภาษาเขมรมาเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยทัวร์ลงหนักเลยลงคลิปภาษาอังกฤษจัดให้อีกนะบ้านหนองจานเวอร์ชันภาษาเขมรทัวร์เขมรลงหนักนะครับนะเพจ Royal Thai Army อัปเดตจัดเต็มให้อีกครับเป็น บ้านหนองจานเวอร์ชันภาษากัมพูชาสิได้เข้าใจ
ជា
กระตุ้นความจำในสิ่งที่เขมรลืม
នៅ
นะครับบ้านหนองจานในเขตไทยเขมรหนีสงครามล้างเผ่าพันธุ์
មាន នំ បានការ
ไทยให้ข้าวให้น้ำให้ปลูกข้าวทำนา
សុំ ចាន់ ស្វាគមន៍
นะเบิดไพ่บ่ยอมกลับบ้าน
ឱកាស
ตั้งบ้านเรือนเกิดใหม่ในดินแดนไทยอ้างว่าเป็นของเขาทำลายทหารนี่หรือคือสิ่งตอบแทนในน้ำใจของคนไทยนะครับมาเบิงครับ
កសិកម្ម និងត្រូវ មិន មិន
เพจ Royal Thai Army Update นะครับการเผยแพร่คลิป
បង្កើត
นะความจริงบ้านหนองจาน
ប្រទេស
เวอร์ชันคำบรรยายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อ
ថាជា ខ្លួន
สื่อสาร
គម្រប់
ความจริงของประเทศไทยกรณีพื้นที่บ้านหนองจาน
ទាហាន តប
ที่ตั้งอยู่ในเขตแดนไทยแต่ถือเจ้าเขมรเข้ามาถือคล้องปลูกสร้างบ้านเรือนปรากฏว่าคลิปดังกล่าวถูกทั่วเขมรถล่มครับ
តា ថៃ
<laughs> เขาว่าบ่แมนข่อยบ่เคยเห็นนี่พ่อแม่บ่เคยเว้าให้ฟังแล้วนะฮะหรือบางคนฟังภาษาอังกฤษบ่ฮู้เรื่องนะครับจัดเลยวันต่อไปเพจ Royal Thai Army อัปเดตให้เลยจึงต้องเปิดเผยความจริงให้รู้
ពី សង្គ្រាម សា ខ្មែរ
กันไปเลยในรอบนี้ตอกย้ำอีกเทื่อนึง
មូលដ្ឋាន ដំបូង
ด้วยคลิปเวอร์ชันคำบรรยายเป็นภาษากัมพูชาพี่น้องครับเออเออเอามันปานนั่นละฉายให้ดูดูนะครับปี
និង សង្គ្រាម កាត់ ដែនចូល ទៅប្រទេស ថៃ
สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสองสงครามล้างเผ่าพันธุ์เขมรนับแสนคนหนีตายเอาตัวรอด
តៃវ៉ាន់ ដៃជូ រួមទាំង ជាជា សម្រប ខ្លួន
นะครับมาผืนแผ่นดินไทยองค์การสหประชาชาติหรือว่า
នៅតៃ នោះដែរ
ยู เอ็น และประเทศไทยร่วมซอยเหลือตั้งค่ายลี้ภัย
ទាហាន នង
ริมชายแดนมาเป็นพยานให้นะเป็นหยัง ยู เอ็น ก็ได้นะครับมูเจ้าก็เป็นผู้มาตั้งหม่องลี้ภัยเนาะอาศัยพื้นที่มาเป็นพยานให้นะเป็นหยังก็ยังเงียบก็ยังเป่าสากเถอะนะนะมีทหารไทยซอยเบิ่งแย่งความปลอดภัย
កាន់ ស្រុក មានមនុស្ស
ไทยก็บ่เพียงให้ความซอยเหลือเท่านั้นแต่ก็มอบโอกาสให้ปลูกข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำการเกษตรเลี้ยงชีพตัวเอง
ត្រឡប់ តំបន់ ក្លាយទៅជា អចិន្ត្រៃយ៍ បង្កើត ទៅក្នុង ប្រទេស
ให้กลับมามีชีวิตใหม่นะครับด้วยความใจดีวันต่อไปแต่เมื่อสงครามจบครับเจ้าเขมร
សប្តាហ៍ របស់ខ្លួន ខ្លាញ់
นะหลายคนบ่ยอมเมื่อบ้านครับหน้ามึน
ចំពោះសេចក្តី
พื้นที่ชั่วคราวกลายเป็นพื้นที่ถาวรครับแล้วก็ตั้งบ้านตั้งเรือนใหม่อยู่ในเขตดินแดนไทยมื้อนี้เขาอ้างว่าเป็นเจ้าของนะครับเป็นของเขาพยายามลุกล้ำทำลายทหารนี่หรือคือสิ่งตอบแทนในน้ำใจนะของคนไทยเพิ่นว่าจังสั้นนะครับอ่าเบิ่งให้ดีฉายให้ดูดูครับเอาลงโซเชียลผู้ใดเห็นในโซเชียลแชร์ไปให้ชาวโลกเห็นนะครับว่าความเป็นจริงมันเป็นจังสั้นนะครับผู้ใดบอกว่าบ่เคยฮู้มีแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่อินฟลูเอนเซอร์ซุ่มที่หากินกับโซเชียลนั่นนะครับมาเว้าเว้าหน้าตามึนๆด้านๆเบิงนะครับบ่สั่นไปถาม
ប្រជាជន
ยู เอ็น เพราะว่า ยู เอ็น น่ะมาขอพื้นที่นะครับให้ซุ่มหมู่นี้อยู่วันต่อไปนะมีหลักฐานมีฮอดหลักหัวมีฮอดเขตโฉนดทุกอย่าง
ទី រៀម
นะบัดสุดท้ายเด็กน้อยซุ่มอันนกขุมหลีหัวเป๊ะๆนั่นนะครับพ่อแม่สูบ่บอกบ่สอนบ่พากันมาป่วนนะใส่บอกว่าเป็นเยาวชนที่ชาญฉลาดเจนซี่เล่นโซเชียลเฮ็ดได้ซำนี้บ่สมอง
ជួយ
<laughs> โอ้ยผมศูนย์ครับนะครับเอาผู้ใดนะได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเห็นในโซเชียลเปิดให้เบิ่งนะนี่บ่แม่นใส่ เอ ไอ สั่งครับภาพจริงของจริงทั่วโลกเขาเจ้าบันทึกเอาไว้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศบันทึกเอาไว้เบิดนะครับไปเบิ่งยะสินามึนนะเบิ่งแล้วยอมรับบ่ยะสิดันทุลังโดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจ้างมาได้มอบนะครับแต่ว่าซุ่มที่รับเงินพากันถ่ายคลิปพี่น้องลงโซเชียลโชว์เงินว่าซั่นนะครับว่า <laughs> ซ้ำบ่นำนะมาจากต่างถิ่นซุ่มนกขุมหลีซุ่มน้ำบ่อาบเขมรนะนะตีกันแซวซาครับแย่งนะแย่งงานประท้วงกันมันทั่วไปรับจ้างประท้วงรับจ้างมากดดันชายแดนโอ้ยหัวจะปวดครับเอาเรื่องมูนี่ไปที่ข่าวนี้ครับทหารพรานซอยยกรถสามล้อติดลมนะครับแสดงน้ำใจแต่ว่านะโป๊ะแตกพี่น้องไปเจอสุกยาบ้ากว่า เจ็ดหมื่น เม็ด <laughs> ถึงข้าวซวยของคนขับสามล้อพี่น้องเอ้ยเออ นี่ก็คณะลาดตระเวนครับทหารพรานเข้าซอยเหลือชายสามคนพยายามที่ยกรถสามล้อที่ติดลมอยู่แต่เมื่อเห็นทหารพิรุธออกพี่น้องครับคนถังน้ำแข็ง เจอยาบ้าไป เจ็ดหมื่น เม็ดพะนะยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกแปดครับร้อยโทโกวิทวงแสงผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งศูนย์แปดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่ตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงครับจึงได้สั่งการให้ กำลังพลออกลาดตระเวนและก็เฝ้าตรวจกระทั่งเวลาประมาณตีสามห้าสิบนาที กำลังพลลาดตระเวนมาถึงบริเวณถนนการเกษตรภายในพื้นที่บ้านเหล่าหลวงตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงครับพ่อชายจำนวนสามคนนำกันกำลังซอยกันเข็น แล้วก็ยกรถสามล้อเครื่องครับที่กำลังติดลมอยู่โดยบนรถมีถังน้ำแข็งสีน้ำเงินครับและก็อุปกรณ์หาปลาจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนจึงได้ซอยกันยกครับแต่ก็ชายทั้งสามคนกลับมีพิรุธตาหลอกแหลก <laughs> เออแทนที่สิยินดีที่เจ้าหน้าที่มาซอยกลับเกิดอาการตื่นตระหนกตกใจซะแล้วเจ้าหน้าที่เห็นจังสั้นก็เลยนะครับขออนุญาตบาดคำคนเบิ่งจังน้อยเนี่ยได้บ่ละ <laughs> เออหลังจากคนกับพ่อยาบ้าสิบสองแพ็คครับประมาณ เจ็ดหมื่น เม็ดปอดตัวซุกซ่อนอยู่ในถังน้ำแข็งที่ตั้งอยู่บริเวณรถสามล้อเครื่องโดยมีโฟมสีขาวปกปิดบังเอาไว้นะจึงได้ควบคุมตัวไปพร้อมกับประสานหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ร่วมกันตรวจยึดจับกุมนำตัวมาสอบสวนนะตรวจนับของกลางและก็ตรวจปัสสาวะนะฮะหาสารเสพติดผลเป็นบวกทั้งสามคนครับนะฮะเออในสั้นจับกุมนายรัชชานนท์และนายโฉม ให้การรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากชายชาวเมืองปากกระดิ่งสปป.ลาวพุ่นละให้นำยาบ้าดังกล่าวไปส่งให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอเซกาบึงกาฬครับโดยจะให้ค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็แบ่งยาบ้าให้มาเสพพร้อมเนี่ยนะครับให้ทั้งเงินให้ทั้งเสพฟรีวันต่อไปซึ่งเห็นจังสั้นแล้วหมู่โตทั้งสามคนนี่ก็พากันสนใจนะเรื่องน่าสนใจจังเลยอ่ะเออก็เลยทำแบบนี้มาแล้วหลายเทื่อแล้วล่ะนะครับส่วนนายอรรถพลก็ได้ให้การปฏิเสธว่านายรัชชานนท์นี่นะครับชวนมาหาป่าที่แม่น้ำโขงขากลับให้ซอยยกถังน้ำแข็งขึ้นมาไว้บริเวณรถสามล้อเครื่องที่ขับขี่มาน้ำกันนั่นล่ะโดยบ่รู้ว่าข้างในมียาบ้าแล้วว่าแต่ยอมรับว่าได้เสพยาบ้ากันอีหลีนั่นล่ะนะครับเออเราบ่เราบ่เอาน้ำมูกันใส่ว่าฮักกันเออรวมหัวจมท้ายกันนะครับบ่บอกความลับให้กันฟังในบ่หรือว่ารับเงินไปผู้เดียวละชะนอนนะครับบ่แบ่งหมู่บ่ ได้เที่ยวละหมื่นเพิ่นว่านะครับตำรวจเพิ่นก็บ่เชื่อดอกครับเพราะตำรวจเพิ่นกลัวที่สิฝึกสิเรียนสิสอบเลื่อนขั้นมานะครับบ่แม่นใช้เวลาธรรมดาครับได้มาด้วยความยากลำบากและมันสมองล้วนๆเพิ่นบ่เชื่อง่ายๆดอกครับแม่นเว้าจังใดก็ได้ตามหลักฐานนั่นล่ะอ่ะไปต่อกันอีกจักข่าวนึงอันนี้ก็สงสัยมาได้จังใดนะแค่หรือว่าจระเข้นะครับสามเมตรผู้เดียวบ่แม่นตัวน้อยๆโผล่กลางสวนปาล์มเพิ่นว่ามาได้จังใดแค่โผล่กลางสวนปาล์มบ่รู้ว่าหลุดมาจากหม่องใดฟ้าวแจ้งกู้ภัยให้มาจัดการยี่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปดเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบจระเข้ขนาดใหญ่มลักกักครับอยู่ภายในสวนปาล์มหมู่หกตำบลเขาพนมเกรงจะทำอันตรายกับชาวบ้านหลังรับแจ้งจึงได้เดินทางไปตรวจสอบชาวบ้านนะครับพอชาวบ้านยืนเฝ้าแข่ตัวดังกล่าวอยู่ครับภายในร่องน้ำนะครับสวนปาล์มเป็นจระเข้ยาวประมาณสามเมตรครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ซอยกันใส่ไม้คล้องเชือกแล้วก็มัดปากใส่เวลาประมาณเกือบยี่สิบนาทีก่อนจะลากขึ้นมาบนฝั่งนำโตขึ้นรถเพื่อนำไปฝากไว้ที่บ่อเลี้ยงจระเข้ของเอกชนในอำเภอเขาพนมก่อนจะประสานให้เจ้าหน้าที่ประมงเข้าทำการตรวจสอบอีกสาวหนึ่งนายชิติพัฒน์ท่องสำลิดนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจเปิดเผยว่าทางกู้ภัยรับแจ้งจากชาวบ้านที่เขาไปฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนปาล์มครับแต่พ่อกับแข่โตบักใหญ่มันว่าอยู่ภายในร่องน้ำขอขอให้ทางกู้ภัยไปซอยจับ เมื่อไปถึงกับพ่อว่าเป็นจระเข้ขนาดใหญ่ซึ่งก็ ต้องใส่ กำลังหลายคนในการซอยจับและก็ประสานบ่อเลี้ยงจระเข้ของเอกชนเพื่อนำไปฝากเอาไว้ก่อนนะส่วนจระเข้ตัวนี้ครับจะหลุดออกมาจากไสนั่นยังบ่ฮู้คือกันนะครับต้องสืบทราบกันไปก่อนโอ้อันตรายเนาะบ่บ่อยู่ใกล้กันบ่นะฮะ